สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายเจ้าตัว Crafter เอส ที จี ดี สิบแปด อี นะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีสายนะครับ มีคาโป้นะครับ อันหนึ่งแล้วก็ครีมตัดสายทีนวันนะครับผม มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเอาคาโป้หนีบไว้ก่อนกันสายมันหลุดนะครับ ใช้ตัวครีมคลายสายนะครับ หมุนเข้าหาตัวนะครับ วิธีคลาย ส่วนหนึ่งสองสามขันไปหน้านะครับ คลายนะคลายอันนี้คลายเลยนะครับ ต่อไปเป็นการทำความสะอาด ทำความสะอาดเฟสทำความสะอาดกีตาร์ตัวกีตาร์กันนะครับ ก่อนใส่สายนะทุกคน ฝั่งฝั่งสายสี่ห้าหกเราจะเป็นตรงนะครับทุกคนประมาณเที่ยงตรง ส่วนหนึ่งสองสามนี่เราจะไว้ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ ให้มันเฉียงออกขวานิดนึง ต่อไปเราจะมาใส่สายกันนะทุกคน สายหกนะครับ ร้อยเข้าไปนะครับ พอตึงๆนะครับ แล้วก็ดึงกลับมานะครับ หนึ่งช่องนะครับนะครับ ดึงกลับมาหนึ่งช่องครับ แล้วก็หมุนครับ โดยที่สายหกกับสายหนึ่งเราจะทำเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะใส่สายห้านะครับ สายห้ากับสายสองนี่จะใส่เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ร้อยสายเข้าไป ดึงพอตึงๆ แล้วดึงกลับมาประมาณหนึ่งช่องกับอีกนิดนึงนะครับนะ ค่อยหมุนเก็บนะครับ สายห้ากับสายสองนี่จะเหมือนกันนะครับ ความยาวเท่ากัน ต่อไปเราจะมาใส่สายสี่กันนะครับ สายสี่กับสายสามนี่จะทำเหมือนกันเลยนะครับ ดึงไปให้ตึงนะครับ แล้วดึงกลับมาประมาณสักหนึ่งช่องกับอีกนิดหนึ่งครับ แล้วก็หมุนเก็บนะครับ เราใส่สายเสร็จแล้วนะคุณไอ้ที่เหลือนี่เราตัดได้เลยนะครับผม เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะครับผม เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ เรียบร้อย ไว้ไปฟังเสียงกันนะครับ ต่อไปเรามาเทสเสียงกันนะครับ ไปลองทำตามดูกันนะครับ ไม่ยากไม่ยาก